แต่ทีเนี้ยได้แล้ว
แล้วขึ้นอีกทีนึงก็จะเป็น
ลองอื่นไหม
กางเกงรีไวซื้อมาแต่ใส่เนาะอายมันจะได้กิน
ขอบคุณ
อีกทีนึงเลยเหรอย่าอีกทีนึงคือคีเอฟเลยนะ
หุยย่า
โตมาแมนหุ่นปานนาลาโก
กระปีบกระปีบกระปีบ
เอาเสียงตัวเองอะไร
กางเกงรีไวซื้อมาแต่ใส่เนาะอาย
อ่ะลองดู
โอ้ โอ้จะดอกสแม็ก
อ้าวมันลงคุยทำไม
ย่าพัน
เดี๋ยวว่าขึ้นอีก
ผู้ใดขอดูเต้าส่งของขวัญเลย
วันนี้ก็เอา ก็ได้แล้วก็ถ้ามันยังไม่
<laughs> วันนี้ชมฟรีทั่วโลก ที่เพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจครับ ขอบคุณกุหลาบครับผม
ลืมลืมลืมหมดสิบลืมลืมลืมหมดสิบลืมลืมลืมหมดสิบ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 
มันตำมาล่ะ
ชมฟรีทั่วโลก
ลืมลืมหมดสิบ
ฝากกดเตรียมกดไลค์กดแชร์เลยนะครับกดแชร์เพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ ครับขอบคุณหัวใจขอบคุณ mini heart นะครับ
ไม่ไหวนะ ไม่ทันก็ต้องเกิด ปิดไมค์ด้วยนะย่าเรา
สิครับเป็นบังยูจ้าครับ เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงนะครับ ตั้มเต่าแต่งหน้าตั้มเต่าลองไม่เดี๋ยวผมไปแต่งหน้าทาดีกว่าจะได้ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ เอาไปกล้องนึงเนี่ยเพื่อนเอาให้พูละกล้อง เอาตะเกียบกับอันกล้องนึง แต่งหน้าทาดอกเฮ้า ตะเกียบ เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ ลงมากับเสด็จมานอน แม่ครับพ่อเขานา ได้ลบหนาแต่งไม่อยู่ดิ บอแล้วแตะมือ แล้วแตะมือแม่ ขับรถไกลบ่